สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับและสายนักลงทุนทุกทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปผมครับตี๋ฟรีคิกแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนที่อยู่ในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับตัวการันตีชุดโครงการและบอลสดที่วางไว้ให้ครับเต็มคาราเบลอิ่มหนำสำราญกันไปแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่กำลังมองหากลุ่มนำเล่นฟุตบอลอยู่กำลังตามหาแนวทางในการลงทุนฟุตบอลอยู่ครับอยากให้ลองเปิดใจกันครับดูนะครับสำหรับกลุ่มเก้าหนึ่งสปอร์ตครับครับเป็นกลุ่มนำเล่นฟุตบอลที่มีการตอบรับที่ดีมากที่สุดในตอนนี้ครับการันตีจากสมาชิกมากกว่า สองหมื่นหกพัน ท่านด้วยกันนะครับที่ยังติดตามผลงานในครอบครัวของเราอยู่นะครับแนวทางวางไว้มากมายครับตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจากกูรูมากสุดสิบท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดวงการหรือว่าบอลตัวเองตัววีครับยิ่งสายสูงแรกนะฮะยิ่งสาย สี่สิบห้า นาทีแรกต้องบอกว่าเราชัดเจนครับอยากให้ติดตามมาดูนะครับไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับทางเข้าครับอยู่ตรงนี้ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์เลยนะฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่กำลังสนใจแนวทางในการลงทุนฟุตบอลจริงนะครับชอบในการลงทุนฟุตบอลจริงครับลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราดูครับว่าทำกำไรกันได้จริงๆไหมนะครับอันหนึ่งตัวเน้นในวันนี้ครับจะเป็นในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอันดับที่เก้าของตารางจะเปิดบ้านของด้านคริสตัล พาเลซอันดับที่สิบสองของตารางครับคู่นี้ต้องบอกว่าในช่วงหลังครับถ้าดูจากสี่เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่มีฟอร์มค่อนข้างดีกว่าครับสี่เกมหลังสุดเก็บชัยมาได้สี่เกมรวดเลยนัดล่าสุดในลีกครับก็เป็นการชนะมาด้วยนะครับจากการบุกไปชนะเบอร์ลี่มาสองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างคริสตัล พาเลซครับผลงานในช่วงนี้ก็ถือว่าออกทะเลไปไกลครับสี่เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวครับหลุดแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับน้องใหม่อย่างลูตันทาวมานะครับทำให้ผมมองว่าตอนนี้ครับข้อเสียนะครับของคริสตัล พาเลซก็คือในเรื่องของเกมรับครับที่ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของเกมรุกไม่มีปัญหาเรื่องใดครับเกมนี้ครับพวกเขาเนี่ยนะครับต้องรับบทมาเป็นผู้มาเยือนครับเวสต์แฮมในช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับยังค่อนข้างคุมเกมและยังค่อนข้างเคี่ยวเหมือนเดิมครับลูกทีมของเดวิดมอยก็เชื่อว่าในเกมนี้ครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยครับจากการเตะกระชั้นชิดครับแต่คุณภาพและศักยภาพทีมเนี่ยก็มีให้เลือกใช้หลากหลายอยู่เกมนี้คริสตัล พาเลซเป็นรองนะครับและมองว่าในเรื่องของเกมรับยังมีปัญหาอยู่ครับเชื่อว่าอาจจะมีเฮดวีที่สู้กันได้ดีก็ตามคริสตัล พาเลซผลงานในช่วงหลังๆเนี่ยข่มทางฝั่งของเวสต์แฮมอยู่ก็ตามครับแต่ในเกมนี้อยู่คนละเวอร์ชั่นครับอยู่คนละช่วงขอมองที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดละกันนะครับวันนี้น่าจะเปิดบ้านบทชัยชนะจากคริสตัล พาเลซไปได้อย่างแน่นอนครับตัวเน้นในครั้งนี้มองไปทางฝั่งของ